อ่ะโอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับช่วงพากินนะครับอ่ะช่วงพากินใน part นี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามากิน ขนมเลนะครับ ก็ซึ่งเป็นขนมที่หลายคนที่ ผมว่าคงไม่มีใครไม่รู้จักมั้งนะครับ ถ้าให้เดานะครับผมว่ารู้จักกันทุกคนนะครับสำหรับขนมเล แต่ มี2รสผมไม่รู้ว่าเป็นรสมาใหม่หรือเปล่า เพราะว่าผมก็เพิ่งเห็นนะครับก็คือ2รสนี้นะครับ มีรส กลิ่นป๊อปคอร์นมิกซ์นะครับ หน้าตาห่อก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นรส ป๊อปคอร์นมิกซ์นะครับ แล้วก็อีกรสหนึ่ง แซลมอนแซบซีดเอ้ยแซลมอนแซบ ผมอ่านถูกละแซลมอนแซบซีดนะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาพากินเนาะ แต่เหมือนเดิมนะครับ พอผมซื้อมา2รสอย่างนี้ ผมจะทำเป็นแยกคลิปนะครับ เดี๋ยวในคลิปเนี้ยผมจะ พากินนี้ก่อนเลยรสกลิ่นป๊อปคอร์นมิกซ์นะครับ อันนี้ผมซื้อห่อละ20 บาทมานะครับ ที่จริงมีไซส์หนึ่งนะครับ เป็นห่อละ30 อันนี้ผมซื้อ20 เพราะว่าผมมีงบแค่40 บาทนะครับ ก็เลยซื้อได้แค่ห่อละ20 ถ้ามีงบ60อย่างนั้นแหละ ผมถึงจะซื้อห่อละ30นะครับ อ่ะ พร้อมแล้วเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย ผมเพิ่งเห็นนะว่ามีรสใหม่เข้ามานะฮะ อันนี้ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะ แสดงว่าน่าจะเป็นรสใหม่ครับ จากที่ผมดูหน้าซองนะครับ เหมือน ถ้าให้ผมเดานะ มี อ๋อ เขาบอกว่า 3 in 1 นะครับ ก็คือมันจะมีข้าวโพด เนี่ยครับ หน้าซองมีลูกข้าวโพดด้วย แล้วก็ชีสนะครับ มีชีส แล้วก็ป๊อปคอร์น อ่ะ มี อ๋อ 3 in 1 คือ3รสใน1ซองเงี้ยเหรอ เดี๋ยวเราลองกันมา เฮ้ย กลิ่นเหมือนผมได้กลิ่นป๊อปคอร์นนะ เป็นแบบยังไงอะ ผมบอกไม่ถูกอะ มา เดี๋ยวเราเริ่มทานกัน นี่นะครับ ผมแยกไม่ออกเลยว่า มันไอเนี่ย เป็นรสผสมหรือเปล่า แต่ก็ถือว่า ยังคงความอร่อยครับ ที่ผมได้รสชาติเนี่ย ผมว่าน่าจะมีส่วนหนึ่งมันมีชีสด้วยครับ เหมือนผมได้รสสัมผัสของชีสนะ แล้วก็รสป๊อปคอร์นด้วยครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ สำหรับ 3 in 1 นะครับ 3 รสใน 1 ห่อนะครับ อ๋อ ที่จริงอีกรสหนึ่งเนี่ย มันก็ 3 in 1 เหมือนกันนะครับ เหมือนเขาออกมา 2 รสนะสำหรับ ตัว 3 in 1 นะครับ อย่างอีกห่อหนึ่งเนี่ย มันจะมีรส พริกนะครับ นี่ อันนี้รสที่ 1 ส่วนรสที่ 2 เป็นมะนาวนะครับ รสที่ 3 ข้างล่างเนี่ยครับ เป็นแซลมอนนะครับ อันนี้คือ 3 รสก็จะมีพริกมะนาวแล้วก็ แซลมอนนะครับ แต่รสที่ผมกินเนี้ยมีข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดชีสแล้วก็ป๊อปคอร์นนะฮะ โอเค แต่ชื่อรสอ่ะ เนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นไหม ที่ผมเอานิ้วชี้เนี่ย แต่ชื่อรสอ่ะ คือตั้งชื่อว่ากลิ่นป๊อปคอร์นมิกซ์นะครับ ก็ชื่อคลิปผมก็จะเขียนว่าเลรสป๊อปคอร์นมิกซ์ เอ้ย เลกลิ่นป๊อปคอร์นมิกซ์นะครับ โอเค เฮ้ย แผ่นนี้ออกหวานๆนะ น่าจะเป็นป๊อปคอร์นหรือเปล่า ถ้าให้ผมเดา เพราะว่าผมก็เคยกินป๊อปคอร์นนะ เคยกินป๊อปคอร์นโรงหนังอะครับ ที่แบบผมเคยไปดูโรงหนัง เอ้ย ผมเคยไปดูหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะ ก็ได้กินป๊อปคอร์น ผมรู้รสของป๊อปคอร์นนะ ถ้าใครที่เคยกินป๊อปคอร์นในโรงหนังครับ เขาจะมีรสให้เลือกเนาะนะครับ มีหลายรส แต่รสที่ผมชอบมากสุดเนี่ยจะเป็นรสชีส แล้วก็มีรสเค็มใช่ไหมผมจำไม่ผิด แต่ส่วนตัวผมชอบรสชีส อะไรที่เป็นชีสอ่ะผมชอบกินหมดอะครับ ถ้าใครที่ติดตามผมมานะว่าผมเป็นคนชอบกินชีสมาก อะไรที่เป็นรสชีสอ่ะ เนี่ยผมกินทีนึงหลายๆแผ่นเลยนะ อ๋อ นี่ครับ เขามีคำอธิบายหลังซองด้วย เนี่ย อันเนี้ยครับ ตรงพื้นหลังสีเหลืองเนี่ย เขาบอกว่า ครั้งแรกของเลกับการรวม3 คอมโบ มันฝรั่งแท้ทอดกรอบเข้าด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่น butter corn butter corn คาราเมลและเชดดาร์ชีสนะครับ คลุกเคล้าอย่างลงตัวรวมกันในซองเดียว อ๋อ คือมันจะมี butter corn ให้ผมเดานะ น่าจะคือข้างล่างเนี่ยครับ ข้างล่างปะที่เป็นป๊อปคอร์น แล้วก็คาราเมล อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ผิด Butter corn น่าจะข้าวโพดเนี่ยครับรูปตรงเนี้ยที่ผมนิ้วชี้เนี่ยแล้วก็ คาราเมลน่าจะคือข้างล่าง นะครับ ข้างล่างพื้นหลังสีม่วงเนี่ยแล้วก็ cheddar cheese ก็คืออันเนี้ยแน่นอนมีรูปชีสชัดเจนเลย เนี่ยครับ เนี่ยหลังซองเขาบอกด้วยนะครับว่ายังมีอีกรสนะครับก็คือแซลมอนแซบซีดเนี่ยครับคำอธิบายหลังซองนะฮะ เผื่อบางคนที่ซื้อรสนี้มาแล้วไม่รู้ว่ามีอีกรสนะอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าแปลกใหม่นะ อย่างที่เราทราบเนาะว่าเลนี่เขาออกรสใหม่มาเรื่อยๆครับทำให้ คนที่ชอบ กินเลทานเลเป็นชีวิตจิตใจอ่ะ ไม่เบื่อเลยครับ <laughs> ทานรสใหม่ๆ ผมกินให้หมดไปเลยดีไหมเพราะว่า เดี๋ยวอีกนิดก็จะกินหมดแล้วเนี่ย สุดยอดครับอร่อย อร่อยทุกรสนะครับ <laughs> อ่ะเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับช่วงพากินใน part นี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า เจอกันรสอันนี้เลยนะครับเป็นรสแซลมอนแซบซีดนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ